โปรโมชั่นสุดว้าวราคาสุดเร้าใจ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาอำเภอวังสามหมอนะครับวันนี้พบกับเซลล์แพนเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สองพันเก้า กระซิบบอกไว้ก่อนเลยตัวนี้ราคาเบามาก ทีนี้ตามผมมาดูเลยว่ามันมีอะไรบ้างครับผม ครับผมเราก็มาดูภายในกันเลยว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจาก ฝั่งนี้นะครับประตูฝั่งผมตัวนี้เป็น ประตูฝั่งคนขับ control ด้วยระบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้า นะครับก็ปรับได้ทั้งสี่บานเลยครับผม แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครับสามารถปรับได้ตามใจท่านเลยนะครับ แอล อาร์ ตัวนี้มาพร้อมกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับสามารถพับเก็บได้มาดูพวงมาลัยว่ามีอะไรบ้างตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี เป็น เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะกว้างมากๆนะครับผม อ่าเรือนไมล์อะไรจะอยู่ ตรงกลางนะครับจะอยู่กลางๆ ตัวนี้เหมือนเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้วครับวิทยุตัวนี้แต่เราสามารถ เสริมเพิ่มเติมแต่งได้นะครับ สำหรับ ใครอยากแต่งครับผมก็ช่องแอร์แอร์ก็เย็นสบายนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นรถปีศูนย์เก้า ก็อาจจะยังไม่ทันสมัยเหมือนรถปัจจุบันเท่าไหร่ครับผมแต่มันก็ได้อรรถรสและความคลาสสิกในตัวครับผมเป็นรถเก่าแบบคลาสสิกแต่ภายในยังสะอาดสะอ้านมากนะครับมาดูด้านหลัง ของผมกันเลยครับว่าเบาะเขาเป็นเบาะหนังซึ่งทำความสะอาดได้ง่ายมากๆครับอ่า เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีเทานะครับซึ่งตัดกันกับสีตัวรถเป็นสีดำ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆนะครับตัวนี้ ภายในสะอาดมาก เจ้าของเดิมใช้งานแบบ รักษารถอย่างดีเลยครับตัวนี้ ใครได้ไปถือว่าโอเค โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากดูภายในและตัวรอบรถกันไปแล้ว ทีนี้ลูกค้าอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับ ราคาค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับลูกค้า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับที่ใครไม่อยากไม่อยากใช้เงินก้อนนะครับ สามารถผ่อนเบาๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท รับรถครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรับรถ แล้วจ่ายค่างวดเบาๆแค่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ผ่อนสั้นๆแค่หกสิบงวดเท่านั้นนะครับ หรือว่าห้าปีนะครับผม เอกสารง่ายครับ ไม่ยุ่งยาก ติดต่อเซลล์แพนได้เลยครับ ศูนย์หกสี่แปดแปดหกสามสามศูนย์แปด ศูนย์หกสี่แปดแปดหกสามสามศูนย์แปด จะโทรมาหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยครับ เดี๋ยวผมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำท่าน อ่า ว่าท่านจะใช้อาชีพอะไรในการยื่นกู้นะครับ ทักทายคุยกันครับผม ง่ายครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เซลล์แพน ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาอำเภอวังสามหมอนะครับ หรือว่าจะติดตามทางเพจก็ได้นะครับ เพจก็ประเสริฐผลยูสด์คาร์วังสามหมอนะครับ ครับผมย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ ศูนย์หกสี่แปดแปดหกสามสามศูนย์แปด สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ